ลกง่ายบ่หดน้ำให้เรา เฮาละว่ามันหดน้ำมันสิลกง่ายแต่ถ้าว่า หดแต่หมู่บ้านแห่งสิลกง่ายเนาะมันบ่จืด ของคือบ่ใส่ถุงมือ มื้อนี้วันอาทิตย์ลูกชายมาลกหญ้าผู้ซอยพ่อ แม่บ่ได้ลกได้แม่หดสวน นี่ล่ะอยากได้ของก็ต้องมาทำงานแลกเปลี่ยนจั่งซี้ล่ะ เข้าใจไหม เด็กชายหลิว <laughs> ถ้าสั่นก็สิว่า ของฟรีไม่มีในโลกตีเนาะ เฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายก็ยังดี
มันจ้าง
ดี
มันจ้างคนอื่นสามร้อยห้าสิบ แต่ว่าจ้างลูกชายเท่าไหร่
เท่าไหร่
หมื่นสาม
เท่าไหร่พากันเบิ่งไว้
หมื่นสาม
หมื่นสามแหละ
มาจับโอ้โห ค่าแรงจะแพงอีหลีเนาะพญาหลิวนี่ เด็กชายหลิว
ไม่ สีสีอันนั้นมันหมื่นสามไงแต่เป็นถ้าสีตัวอื่นอะมันดิ เท่าไหร่หาพันหรือเปล่า มันไม่ได้แพงอ่ะ ก็เลยเอาสีไทเท่แหมมัน ตาเห็ดสีมันอาจจะแพง
อืม
เข้าต่อไปเร็ว
อืมต้องทักไปต้องทักย่ำเดี๋ยวคนที่ทักย่ำอยู่
เอา ก็ทักที่ล่ะ
ได้
ทักไป
ลูกชายมาทำงาน
ก็บอกว่า
ทำงานเอาค่าแรงแลกของเพิ่นอยากได้ของ
ก็บอกเขาว่าเอาเสียงเอาเสียงเดิมๆบ่บ่เสียงดังนะ
พ่อเพิ่นว่าสิบ่ให้เด้ ใจอ่อนแล้ว ใจอ่อนแล้ว <laughs> นี่ล่ะเขาว่าลูกชายเดียวอยากได้หยังก็ได้แต่ว่าอยากได้ต้องมาทำงานแลกเปลี่ยนเนาะ
ลูกสาวเดียวลูกสาวเดียว
เข้าใจว่าอ้าย
ลูกสาวเดียวลูกสาวเดียว
<laughs> ชายเดียวลูกสาวเดียว
ลูกสาวก็หายไปหมดทุกอย่างแล้ว
ลูกสาวหายไปหมดทุกอย่างแล้ว ได้น้องติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ได้น้อง
น้องก็หายสิ้นสุดท้ายแล้ว บ่มีเนี่ยสิหายแล้ว
ลูกรักบ่หลิว บ่แม่นรถนะแม่ลูกรักหลิวแหม <laughs> จะอันซื้อรถก็ซื้อรถมือหนึ่งติแต่ว่าถอดใกล้สิหมดแล้ว
โอ้รู้แล้ว
จ้ะจักว่าสิไปเอาหยังรถมือหนึ่งคือบ่บอกแม่ซื้อรถมือสองให้ ก็สิถอดออกคักพัน <laughs> ถอดถอดของมานำรถจนสิหมดเนาะ เอาของ เอาของใหม่มาใส่
เดิมเดิมมันมาเท่เนาะเดิมเดิมย่ำยางยางไปโรงเรียนอ่ะ
ซื้อรถมือหนึ่งมาถอด ของมากับรถออกจนสิหมดแล้วพี่น้อง เอาของใหม่มาใส่คันสิว่าจังซั่นน่ะสิซื้อรถมือสองเนาะถอดก็สิบ่ได้เสียดาย แต่ว่าของเก่ากะ ผู้ใดอยากได้ทักมาติ <laughs> ของมากับรถติ
หาได้หรอ
<laughs> ของมากับรถของแท้ ของแท้ถอดออก สั่งของใหม่มาใส่ของใหม่จังสิของแท้หรือของปลอมบ่รู้เนาะ เอาทำงานไปทำงาน เอาค่าแรงแลกของพอเด้อมื้อนี้เด้อพอใจอ่อนแล้ว โอ้มื้อนี้หมู่เจ้าคือใส่เสียคือกันแท้หมู่เจ้าคือใส่เสียเป็นทีมแท้
เสียคนขยันนะ
พ่อใหญ่ซ่ากับลูก
เสียคนขยันนะ
ข่อยคือใส่เสียบ่คือหมู่
เห็นไหม เสียคนขยัน
เออเสียคนขยัน ใส่แล้วขยันติเออไปแต่ซื้อมาใส่อยู่ตัวละ อ้าวจังสั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้พาเบิ่งลูกชายมา เฮ็ดเวียก
เสือมงกุฎตาคนขยัน
เฮ็ดเวียกซอยพอโอ๊ยจักสิเสียมงกุฎอยู่ไส เจ้าของใส่เสียอันหนึงไปเว้าเสียอันหนึง
แบบบนท่อง
อย่าทุ่นขึ้นไปเปลี่ยนน้ำกันเด้อจ้าเด้อ